สวัสดีค่ะพบกับเพจป๋าช่วยพาม่วนอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาพบกับกูรูผู้อยู่เบื้องหลังวงการ ทั้งหมอลำทั้งอินดี้นะคะ อันนี้ก็คืออยู่ที่ในวงการคือนานมากกี่ปีแล้วคะเนี่ย คือแบบตั้งแต่เรารู้จักมาก็คือแกคือตำนานของวงการ
สี่สิบกว่าปีแล้ว
สี่สิบกว่าปี โอ้
จัดก่อนป๋าช่วย เกือบยี่สิบปี
ใช่ เพราะว่าอันนี้ก็คืออย่างที่ป๋าช่วยเข้าวงการนี้ก็คือต้องเจอคนนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าแกอยู่วงการนี้มานานนานมากทั้งวงการหมอลำทั้งวงการผู้จัดงานแฟร์แล้วก็วงการอินดี้
อยู่ตั้งแต่ลูกทุ่ง
คือ ใช่
อยู่ตั้งแต่ หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
อืมนานมาก
ทำวงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือทำวง ยอดรักสลักใจ ที่ทำอยู่
ค่ะยอดรัก
อินทรีอีสาน
อินทรีอีสาน
อาจารย์คำเกื่องทองจันทร์สาธิตแมนเดือนเพ็ญ
อืม
อืมต้องบอกเลยนะคะว่าฝ่าฟันมาทุกยุคทุกสมัย ต้องถามก่อนนะคะ ว่าแบบแต่ละสถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างคะป๋าเปียกแบบ
ยังไงนะแล้วก็
สถานการณ์แต่ละสถานการณ์เวลาเราจะปรับตัวยังไงเผื่อแบบ คือแต่ละยุคเวลามันจะผันตัวมาอีกยุคนึงเพราะว่าอย่างแต่ก่อนก็เหมือนที่เรารู้กันอยู่นะคะ ว่าแต่ก่อนก็คือยุคแบบ ทางเพลงเพลงเพื่อชีวิตสักพักมาก็คือเพลงลูกทุ่งแล้วก็มาอินดี้ทางภาคอีสาน
ตอนเริ่มแรกผมก็จะจัดคาราบาว
อืม
แล้วก็มาเสกโลโซที่กำลังดังๆเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน
ค่ะ
คาราบาวก็ยี่สิบกว่าปี
ใช่ใช่
ก็ ทำมาเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ การปิดวิก ผู้จัดก็ลำบาก
ใช่
รายจ่ายสูงมาก
อืมใช่
รายจ่ายสูงที่สุดเลยดูแล้ว
ใช่
ผมก็อยากจะขอให้ ผู้จัดด้วยกัน ผมฝากลูกชายแป๊กกับแป้ง มีอะไรก็
พี่แป้งอันนี้อีกคนนึงนะคะก็คือทายาทสืบต่อของป่าเปียกนะคะ
เราเป็นผู้จัดร่วมกันต้องสามัคคี
ค่ะ ใช่
หนึ่ง อย่าไปแย่งกัน
จริงอันเนี้ย
ผมว่ามันไม่ดีหรอกเวรกรรมมันตามทัน
ใช่
นะ เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ผมเห็นแล้ว คนหาที่ก็ บวกกันมากอะไรอะไรสงสารผู้จัด ถ้าเขาไม่บวกเขาไม่วิ่ง มันก็ค่าน้ำมันเขาอะนะพูดถึง
อืม ใช่
อยากให้ผู้จัดคุยกันทุกฝ่ายร่วมมือกัน มันก็จะทำให้ มัน
สถานการณ์เราไปไปต่อได้ง่ายราบรื่นนะคะ
มันต่อไปได้
แบบดีกว่ามานั่งขัดกันเองดีกว่าเพราะว่าค่าใช้จ่ายแต่ละที่ก็คือค่าใช้จ่ายสูงปิดแต่ละที่มานั่งแข่งกันเองมานั่งแบ่ง อืมมานั่งแบ่งคนแบ่งอะไรมานั่งแข่งกันเองคือ มีแต่เจ็บ ไม่มีใคร
แล้วตอนนี้จัดสาวน้อยอยู่
ใช่ค่ะ เรามีสาวน้อยแล้วก็ประถมที่ที่ที่จัด
แล้วไม่มาแบ่งให้ลูกชายมั่ง
โอ้ เอาร่วมมือกันดีกว่า ขอความร่วมมือ
เออ
ขอความร่วมมือแต่ให้หุ้นหรือเปล่า
ดีกว่า ใช่ โอ้ยไม่มีปัญหาป๋าช่วยไม่เคยมีปัญหา เพราะว่าถ้าผู้จัดน่ารักเราก็น่ารักกับทุกคน
อย่าง มาจัดที่ตรงไหนก็อย่าไปแย่งกันนะแล้วจะอะไร
ไม่อย่างอย่างนี้กับพี่แป๊กนะคะ ก็คือคุยกันตลอดว่าเราลงตรงไหนตรงไหนก็คือเราจะแบบ
หนีกัน
ไม่หนีกันเราไม่มานั่งข้างกัน เพราะว่าค่าใช้จ่ายแต่ละพื้นที่ก็คือ
เราเจ็บเขาก็เจ็บถ้าไปอยู่ด้วยกัน
ใช่ค่าใช้จ่ายมันสูงมันสูงมาก มันสูงจนแบบ
วง วงเดี๋ยวนี้ก็ราคาสูงนะ
ใช่ใช่ค่ะ วงก็สูง
อย่างแพรวเนี่ย พี่รู้จักกันมานานยี่สิบสามสิบปี สมัยแพรว <coughs> ร้องคู่กับเด่นชัย
ค่ะ
วันนี้ผมก็เอาเด่นชัยไปที่รามสอง คือคนเราอ่ะมันมันมันเงียบตกเราก็
ค่ะ
ช่วยเขา
ใช่ ต้องอุ้มกันไว้
อย่างแพรวไปนู่นก็ไม่เคยเรียกราคา
อันนี้ก็คือความน่ารักของศิลปินแล้วก็ผู้จัดที่อยู่กันมานาน
อยู่มานานแล้วก็มีความไว้ใจกัน
ใช่ ใช่
บางทีสองสามวันยังไม่โอนตังค์ให้เขาก็ไม่เคยทวง
อืม
ก็ไม่เคยทวงแพรว
ค่ะ
ขนาดขาดทุนเขาจ่ายไปสี่หมื่นเขาบอกว่าเอาป๋าแค่สองหมื่นพอ
อืม
ฝนตกไม่ได้เล่น
อืม
แล้วทีมงานเขาไปหมดแล้ว
อืม อันนี้คือความน่ารักของพี่แพรวนะคะ แล้วก็ปะเปียะเพราะว่าคืออยู่กันมานานยี่สิบกว่าปีใช่ไหมคะที่อยู่กันแบบ
ยี่สิบกว่าปี
ตั้งแต่แบบพี่แพรวยังยังไม่ได้ดังขนาดนี้ใช่ไหม
อยู่กับท็อปไลน์ตอนนั้น
เข้าท็อปไลน์ใหม่ๆ
ท็อปไลน์ใหม่ๆแล้วก็ไปร้องกับกล้วยเด่น
อืม อันนี้ดีใจไหมคะเพราะว่าอยู่ด้วยกันตั้งแต่แบบเราตัวเล็กๆจนแบบ แกมาแบบประสบความสำเร็จขนาดนี้จนแบบ โอ้โห
อย่างวงดนตรีทุกวงเนี่ย
ค่ะ
เราก็พร้อมมาจำเขาแต่เขาไม่เอา
ค่ะ
แต่เราแก่แล้วเราก็กลัวว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าแม่งไม่มาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมอืมค่ะ
อย่างเงี้ยแพรวพราวไม่เคยเอามาจำไม่เคยอะไร
ความน่ารักของพี่แพรวกับป๋าเปียกนะคะ ใช่ อันนี้ก็คือความเชื่อใจดีกว่าว่าแบบ
เชื่อใจ
ว่าเห็นผลงานที่ทำมาก็คือ เราไม่เคยผิดคำพูด
คือคือ คือเราไม่เคยผิดกันพูดหนึ่ง สองเราไม่เคยมา
ค่ะ
ตกลงเท่าไหร่เราจ่ายเท่านั้น
อ่า
ถึงจะขาดทุนอะไรก็ไม่เคยจะมาลดมาอะไร บางทีพี่แพรวก็แพรวพราวหัวหน้าก็ ป๋า หนูเอาแค่นี้พอ
อันนี้คือความน่ารักของพี่แพรว
แพรวพราว
ใช่ ความน่ารักของพี่แพรวแพรวพราวแสงทองฟินแลนด์นะคะ ก็คือแบบ
แต่ปีนี้เขาผลงานเขาดีนะฮะ
ค่ะ
เวทีก็ใหญ่ แดนเซอร์ก็เยอะเสียงก็ดีตอนนี้นะ
ความรู้สึกวันนี้ดีกว่า ความรู้สึกความประทับใจของวันนี้ดีกว่า อันนี้ก็คืออย่างเรานะคะมาให้กำลังใจ ปาเปียกเจ็ดแปดเก้านะคะ ก็คือแบบ เดินไม่ได้เลยดีกว่า ว่าคนชมก็คือแน่นสนามมาก เดินไปซื้อ เครื่องดื่มได้แค่สองรอบดีกว่า แบบกว่าจะเดินออกไปได้
คือ คือ วันนี้คนเยอะเก็บเงินเยอะนะ
ใช่ ต้องบอกว่าอันนี้ก็คือผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ ก็คือทายาทที่บริหารต่อไปก็คือ
แป๊กกับแป้ง
พี่แป๊กแล้วก็พี่แป้งนะคะ
เปียก แป้ง ครับเอานะ
ค่ะ สวัสดีค่ะต้องออกหน้าออกตาเลยค่ะ
แสงหน่อย
เพราะเราเป็นผู้จัด
อ่าสัมภาษณ์พี่สัมภาษณ์พี่แป้งหน่อย
เอ๊ะ สัมภาษณ์แป๊กหน่อย
เออ พี่แป๊กเป็นยังไงบ้าง
อ่าขออนุญาตครับ
ไม่ไม่ อันนี้พี่แป๊ก
ไปดิ
พี่แป๊กนั่งนี่พี่แป้งนั่งนี่ดีกว่าคือสัมภาษณ์เพราะว่าเราอ่ะก็คือผู้จัดรุ่นใหม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ก็ถึงบอกว่า ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ของผู้จัดตอนนี้
อื ม นี่อ่าทางทีมเราอะทำงานเราก็ต้องดู ทีมอื่นด้วย
ใช
คือถามว่าเราเราเราค่อนข้างจะ
่
ไม่อยากไปปะทะใครเราพยายามถอยสุ่ดๆก็ถามถามถามทุกทีมแหละว่าลงไหนเล่นที่ไหนเราก็พยายามดูคิวเพื่อให้มัน
ใช ใช่ ไปกันได้ทุกทีมดีกว่า
ไปกันได้ เอาเอาง่ายๆปีนี้เงินทองหายากทุกคนก็พยายาม
ใช่
save ตัวเองที่สุดเราก็พยายาม save ตัวเองที่สุดแล้วก็ทำให้ดีที่สุด แล้วก็เลือกสถานที่ที่โอเคที่สุดแล้วก็ไม่ไปปะทะกับใครแล้วก็โทรคุยไม่ว่าจะเป็นทีมป๋าช่วยพาม่วน ทีมพระประแดงโปรโมชั่นเราก็โทรถามกรุงเทพบันเทิง
ใช่
หรือว่าจะกำนันแกะเราก็โทรถามว่าลงไหนเออ
ใช่ เพราะว่าทีมใหญ่ๆเราก็ต้องปรึกษากันนะคะ เพราะว่า มันคือมันมานั่งปะทะกันมันไม่มีใครได้ มันไม่มีใครได้ดีกว่ากอดคอกอดคอกันเจ็บ
มีแต่คนเสีย ก็พอกันจมน้ำ
ใช่กอดคอกันเจ็บ คือค่าใช้จ่ายทุกอย่างก็คือสูงปิด
แฟนคลับแฟนเพลงอาจจะไม่รู้ว่าเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่มันนอกเหนือจากหลังบ้านมันเยอะมากจริงๆการจัดงานแต่ละทีทีหนึ่ง
ใช่แต่หลังบ้านคือมัน หลังบ้านมัน
ภาพอาจจะเห็นคนเยอะแต่ความเป็นจริงอาจจะไม่ได้
ใช
ขนาด่นั้น
เงินทอนอาจจะหลักหมื่นลงทุนหลักล้าน
ขาดทุนหลักแสน
ใช่
กำไรทีหลักหมื่น ขาดทุนงานหนึ่งเอาคืนอีกห้างานกว่าจะได้คืน
เพลงใช่ เพราะว่าที่ทำทุกวันนี้ก็คือเพราะใจรัก
ใช่
เพราะใจรัก พี่แป้งดีกว่า อันนี้ก็คือ อันนี้คือเบื้องหลังของ เจ็ดแปดเก้านะคะ อาจจะเราจะไม่ค่อยเห็นหน้ากล้องเท่าไหร่
ใช่
ฝ่ายการตลาด
ใช่ อันนี้สัมภาษณ์ดีกว่าว่าแบบยุคใหม่ที่เราทำการตลาดยุคใหม่เนี่ยก็คือ การเปลี่ยนแปลงการโฆษณามันมันเป็นทิศทางไหนคะ
อืม จริงๆอ่ะต้องบอกว่าเราอ่ะเอาเพจป๋าช่วยเป็นไอดอลนะ เออแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าป๋าช่วยพาม่วนอ่ะทำเพจขึ้นมาก่อนใครที่ที่แบบแรกๆของยุคของการที่เปลี่ยนแปลงของโซเชียลเราก็ต้องแบบปรับตาม ซึ่งเราก็รู้สึกว่า เออแบบมันเป็นสิ่งที่แบบดีเราก็ทำตรงนี้แล้วก็การตลาดเราก็พยายามแบบให้คนแบบเข้าถึงได้ง่ายขึ้น เพราะทุกคนผ่านผ่านมือถือกันหมด แล้วก็โปรโมทอ่าภาพวิดีโอแล้วก็คอนเสิร์ตต่างๆ ผ่านเพจ ก็อย่างที่บอกว่าเรามีป๋าช่วยเป็นไอดอลแล้วก็ทำเพจก็มี YouTube ด้วย ก็เลยแบบว่า แต่เรายังไม่ได้แบบไปถึงขั้น YouTube กำลังแบบปั้นแบบ TikTok เอ่อ Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้แบบว่าคนได้เข้าถึงเราได้ง่ายขึ้น ตอนนี้ก็ เจ็ดเค แล้วผู้ติดตาม แต่ยังสู้ไม่ได้ไง ต้องขอสู้ก่อน <laughs> ใช
โอ้ยชื่นใจ
่
อันนี้ก็คือแบบ
เราแต่เรา
ตอนแรก
เจ็ดเค แบบออร์แกนิก
อันนี้ก็ออร์แกนิกล้วนๆออร์แกนิก
ใช่ใช่
เพราะว่าอย่างเราอ่ะ
แต่ใครใครไม่ออร์แกนิกเราไม่รู้
เราเราเป็นผู้จัดคือเราต้องออร์แกนิก เพราะว่าเราอ่ะ เราไม่ได้ตั้งเพจหรือว่าตั้ง YouTube เพื่อรายได้ เราตั้ง
ใช่
ใช่
เพื่อเราจะขายงานของเรา
ถูกต้องครับ
เราคือออร์แกนิกล้วนๆ เพื่อเราจะเข้าถึง
อย่างอย่างงานวันนี้คือรู้สึกดีใจมากเลยคือรู้สึกมั่นใจมาตั้งแต่ก่อนเริ่มงานแล้วถ้าไม่มีฟ้าฝนก็คือแบบคนแชร์ป้ายงานเราวันนี้แบบเกือบสองพันแชร์
คน ค่ะ ใช่
ซึ่งมันแบบกดไลค์เกือบหมื่นซึ่งมันแบบ
ทำให้เรารู้สึกว่ามีความหวัง
เออว่าโอเคมันมันน่าจะผ่าน มันไม่เคยได้เยอะขนาดนี้อะแล้วก็ก็โอเค ขนาดแค่เราลงเฉยๆยังไม่ทันได้แบบมีการโปรโมทโพสต์ยังไม่อะไรก็คือห้าร้อยกว่าแชร์แล้วภายในห้าวันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
ซึ่งยอด
มันหายากมากนะ
ซึ่งยอดคนต้องบอกเลยนะคะ ว่ายอดคนวันนี้คือ มหาศาลมาก อันนี้ก็คือ
เขาชอบพี่โจชอบพูดว่าอะไรนะล้านแตก
อันยะ อันนี้คืออัญญะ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 จริงต้องบอกว่าโหวันนี้ก็คือแบบประสบความสำเร็จมากเลยนะคะ เพราะว่านานๆทีป๋าช่วยจะว่างแวะมาหา
ดีใจมาก
ดีใจมาก
ดีใจมากเลยครับ
ก็คือวันนี้ก็คือมาหาให้กำลังใจทีมผู้จัดทีมเดียวกันนะคะ ก็ถือว่าเราพักพวกกันดีกว่า ถ้อยทีถ้อยอาศัยอยู่ด้วยกัน
จะได้
ใช่
จัดให้ผู้ชมดูไปอีกยาวๆไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัดกันเองก็คือเหมือนจูงมือกันไปตายอ่ะ
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีเงินจัดแล้ว
เพราะว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง อันนี้ก็คือที่ทำได้คือใจรักใจรักจริงๆคือจะอยู่วงการนี้ได้
รักจริงค่ะ เพราะว่าอยู่หน้าฮ้านหมอลำทุกวงค่ะ เจอได้ค่ะหมอชิดทุกวัน
ถึงว่าไปหา หาห้องตั๋วไม่เจอ
ไม่
ไม่
เมื่อ
เจอ
เจอ
วานก็สอบแจ้งอยู่ปทุมธานี
ทุกวันจ้ะ
เมื่อวานไปดูวงอะไรมาคะ
เมื่อวานไปดูเสียงอีสานมาไปให้กำลังใจเขาก่ว่าจะได้เล่นห้าทุ่ม
ใช ต้องบอกเลยนะคะว่าทีมงานป่าช่วยครึ่งหนึ่งก็อยู่เสียงอีสาน
ใช่ไหมเห็นเจออยู่
ใช่ทีมงานครึ่งหนึ่งก็อยู่เสียงอีสานถึงเราจะไม่ได้จัดแต่เราก็ต้องให้กำลังใจทุกๆวงเพราะว่าเราอยู่วงการนี้ คือใจรักจริงๆมันถึงจะอยู่ได้ เราไม่ใช่แบบฉาบฉวย
ก็ยังไงก็ฝากทีมงานเจ็ดแปดเก้า Entertainment ด้วยฝากผ่านเพจป๋าช่วยด้วย ก็ ฝากทีมงานน้อยๆนี้ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
ทุกคนตั้งใจ
รับรองว่า ม่วนสนุกแน่นอนถ้าเจ็ดแปดเก้า Entertainment จัดแน่นอนเพราะเราคุมสคริปต์เองทุกวง
ใช่ การันตีอันนี้ก็คือทีมงานเบื้องหลังของ เจ็ดแปดเก้า Entertainment นะคะ
ขอบคุณคร
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ับบ๊ายบายครับ หน้าบานมาก